จู่จะเขียนบ้านเลขที่ให้ครับสำหรับ บ้านเลขที่อันนี้
คำแสนนะครับจะขึ้นไปเขียนแล้วนะครับบ้านเลขที่นะครับ
มันจะมันจะขาดไปทั้งหมด ติด
ยังไม่ได้เขียนนะครับ
หมู่อะไร
หมูหมู หมูอะไรพี่ประวัติ
หมู่อะไรครับ
หมู่สิบ
จบภาษาไทย
นี่มองมาเฉยๆก็ได้
เก้าเลย เอาหมู่ใหม่เลยนะ
เออ
เป็นหมู่ใหม่เลยตรงนี้
หมู่ใหม่เลยตรงนี้
เป็นผู้ใหญ่บ้านเลย
เออเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าเลย
บ้านหลังแรกเนาะแถวนี้เนาะ
บ้านหลังแรก
บ้านหลังแรกก็ได้หมู่เก้าเลย
บ้านเลขที่ ห้าสิบสองทับสาม
อีกสักครั้งหนึ่งครู
ฮะ
บ้านเลขที่ยังกว่า
ห้าสองทับสาม
ห้าสองทับสาม
ห้าสองสาม
ห้าสองสาม โอนยางนั่งเหรอได้ยินว่าข้างหลังลุ้นลุ้น
แม่ชบาแก้วเขียนเลขลูกให้
นี่
อะไรนี่ เลขเลขเลขที่
สอง
สามเจ็ดสอง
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 เจ็ดสามตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
เจ็ดสอง
ฮะ เลขที่เขียนทึ่ง
เจ็ดสองเจ็ดสาม สามเจ็ดสามเจ็ด
แคปทั้งปีนะครับแคปทั้งปีนะครับทั้งปีนะครับทั้งปีว่าได้แคปครับ
แคปนี่
อ่าแคปแล้วแคปแล้วบ่ทั้งบ่เห็นทั้ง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  สองสามมาแท้
นี่ตัวนี้แหละนี่
ต้องมีอะไร เขียนใส่หน้าผากเลยทีนี้
สองสาม
เอา
เบิกเนตรให้
ชัดเจนครับ
เบิกเนตรให้
ครับสองสาม
รวยรวย
สองสามรวยนะครับสองสามรวยตัวเดียว
สองสาม
แคปหน้าจอครับคุณผู้ชม
ความสุขแท้
รวยตามไปเลยอืม
ขอไม้ใกล้ๆนะคะบ่เห็นชัด
นะ
ใกล้ๆค่ะ
วันจันทร์ที่
ยี่สิบหกค่ะปู
อันนี้ก็
ลาววันจันทร์ที่ยี่สิบหกปูให้เอาตัวไหนครับ
เอาตัวนี้นี่ตัวนี้
ตัวเดียวสาม
เออ ขนมไทยขนมลาวเอาเลยนี่ตัวนี้เลย
สองสาม
อืม
กินได้หมด
กินได้หมด กินแล้วอิ่มด้วย
โอ้ย
กินอิ่มกินรวยอืม
ครับขนมไทยขนมลาว
ขนมไทยขนมลาว
ขนมลาวกินอิ่มกินรวย
ขนมลาวกินอิ่มกินรวย
อืม
ปู่ครับ ปู่ครับอ่าสองสามได้ข่าวว่าปู่เป็นเป็นเลขฝันของปู่
นะ
ได้มาใหม่ใช่ไหมครับ
จุดครั้งแรกไม่แล้วก็เหมือนกับเขาไม่ให้เราหรือเปล่าหรือยังไง หรือว่าเขาจะตัดให้ให้เราแค่เรียกที่เหลือนี่หรือเปล่า แต่ว่าถ้าถ้างั้นอ่ะ ผมคิดว่าอันเนี้ยเอาไปเล่น
ทำพิธีบวงสรวงคืนนี้
อันนี้
ทำพิธีขึ้นนี้คือยังไงครับพี่
ก็ขึ้นอ่าบ้านใหม่ให้กับแม่ชบาแก้ว
ครับ
ขึ้นขึ้นบ้านหลังใหม่ให้นะครับก็เหมือนกับเราขึ้นศาลขึ้นศาลาขึ้นอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยเป็นเป็นเหมือนเราขึ้นบ้านให้ท่านนะครับ ก็ให้ท่านเราสร้างท่านก็ต้องให้ท่านอยู่ให้ดีนะครับไม่เมีที่หลบร้อนเนาะนะครับก็ถือว่าวันนี้ก็สมบูรณ์นะถือว่าสมบูรณ์ที่เราจัดทำแล้วก็อ่านักอ่าดนตรีก็มาเล่นนะครับก็ถือว่าปู่ก็มาเล่นนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์ที่กดติดตามกด subscribe นะครับไม่ว่าแต่ทุกๆคนไปทำอ่าคลิปที่ไหนนะครับ ก็ถือว่าไปสอดแสวงหาตัวเลขเด็ดๆให้กับ เอฟ ซี นะครับก็ถือว่าวันนี้นะครับก็มาที่นี่นะครับมีเลขที่นี่นะครับก็ที่ตั้งใจมากเลยขึ้นไปมดแดงนะครับก็ได้ขึ้นไปมดแดงเป็นต้นนะครับที่ไปเขียนไว้ให้นะครับก็ถือว่าเลข เจ็ด สาม สอง กับ เจ็ดสองนะครับก็เน้นที่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม นะครับแล้วก็อ่าสองสามเนาะนะครับก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับถึงด้านตัวเลขของอ่าศาลแม่ชบาแก้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
ครับขอบคุณครับ